สำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เพราะว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคชะตาขึ้น แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นด้วยนะคะ ไพ่เวรกรรมขึ้น จะบอกว่าดวงความรักของคุณนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลย หากใครที่ผ่านมาเจอแต่คู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่บุญของคุณเร็วๆนี้ และมีเกณฑ์ด้วยว่าคุณจะมีโชคหรือว่าได้ลาภลอยด้วยล่ะ จากผลบุญที่คุณสะสมมา แล้วก็จากการที่คุณอาจจะเจอกับคล้ายๆกับคล้ายๆกับพญามารในชีวิตของคุณมาอย่างยาวนาน หรือเจอความรักที่มันคล้ายๆกับว่า toxic มานานนะคะ แต่ดวงเปลี่ยน หน้าไพ่เปลี่ยน พลังงานเปลี่ยนแล้วค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนพาเอาคู่บุญมาให้แล้ว มองว่าไม่นานเกินรอนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะหยิบฉวยเอาไว้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เจอคู่แท้ก็มองว่าน่าจะได้เจอกับลาภลอยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ยอมรับเลยคือไพ่ดีมาก ไพ่เราดีมาก กำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในเชิงของการที่มันดีขึ้น ดีขึ้นมากๆ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ใครที่เจอแต่คู่กรรม ก็กำลังจะได้เจอกับคู่บุญ ยังไงเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญเยอะๆ สวดมนต์เยอะๆนะ